สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับนี้นะคะจาก RegentHome Car อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เดิมนะคะทุกคนค่ะโชว์รูมรถมือ2 RegentHome Car ราชพฤกษ์นะคะ วันนี้นะคะนี้จะมานำเสนอรถเก๋งซีดานขนาดใหญ่ที่ยอดนิยมทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ จะเป็นใครไม่ได้นะคะ นอกจาก Honda Civic FC คันนี้นะคะ วันนี้ RegentHome Car นำมาเสนอนะคะ เป็นตัวสีเทานะคะทุกคนค่ะเป็น Honda Civic FC 1.8 นะคะ รุ่น EL รุ่น TOP นะคะ ปี 2017 นะคะ ราคาเพียงแค่ 695,000 บาทเท่านั้นนะคะ และก็ผ่อนถูกๆเลยค่ะ ผ่อนเพียงแค่ 11,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมการรีวิวกันเลยนะคะ ด้านหน้าเขาให้อะไรมาบ้างเอ่ยนะคะ แล้วก็ Civic FC คันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ไมล์เพียงแค่ 100,000 เท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้รับประกันประวัติศูนย์ครบครันเลยนะคะ ค่ะ ด้านหน้าให้อะไรมาบ้างนะคะ ก็ให้เป็นตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ คู่หน้านะคะตัวนี้ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ด้านล่างนะคะ ตัวนี้มีไฟ daylight ไหม มีแน่นอนค่ะ ไฟ daytime running light ตรงนี้นะคะ ส่วนกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวกระจังโครเมียมนะคะ เป็นตัวลักษณะ แถบเดียวนะคะ แล้วก็มีลักษณะของโลโก้ Honda อยู่แล้วนะคะ ค่ะ ส่วนล้อนะคะเป็น ล้อเดิมนะคะ มาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ยางเป็นปี 2020 นะ ผ่านการใช้งานมาแค่ปีเดียวเองสภาพยังดีมากๆเลยนะคะเนี่ยดอกยางยังลึกยังหนานะคะ ใช้งานได้อีก 2-3 ปีข้างหน้าเลยนะคะ ส่วนล้ออัลลอยของเขานะคะก็จะเป็นตัวสี two-tone นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสีเงินนะคะ แต่รมควันด้วยสีดำนะคะทำให้สปอร์ตแล้วก็เท่ยิ่งขึ้นด้วยนะคะสำหรับ FC คันนี้นะคะ ใครอยากได้ชุดแต่งแบบเท่ๆไปขับนะคะ ก็สามารถบอกกับ RegentHome Car ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกไปนิดนึงนะคะว่าน้อง Civic FC คันนี้เนี่ยเป็นสภาพก่อนการบำรุงนะคะ แล้วก็สีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการกลับสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สีเทานะคะทุกคนค่ะ ส่วนกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ส่วนมือจับก็เป็นแบบมือจับแบบโครเมียมนะคะ ให้มาเป็นระบบ keyless ด้วยนะคะ ตรงนี้เปิดปิดประตูอัจฉริยะนะคะ แล้วก็มีระบบ Smart Entry ด้วยนะคะ ค่ะ ฟิล์มนะคะก็มีการเปลี่ยนให้แล้วรอบคันนะคะ แต่ว่ากระจกนะคะยังเป็นกระจกเดิมแท้จากศูนย์ Honda อยู่นะคะ แล้วก็มีตัวกันสาดนะคะ แถมมาให้ครบคันเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินติดนะคะ RegentHome Car ติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่สำหรับใครอยากได้ชุดแต่งก็สามารถบอกได้นะคะ ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจัดให้นะคะทุกคน ค่ะ ส่วนด้านหลังของเขาเนี่ยก็ รับประกันได้เลยว่าไม่มีการโดนจิ้มท้ายมาอย่างแน่นอนเลยนะคะ มีไฟท้ายแบบเดิมแท้ปกติหมดเลยใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่ากระจังด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะคะทุกคนแต่ว่ามีโลโก้มาให้นะ ส่วนกระจกด้านหลังนะคะ ก็เป็นกระจกเดิมแท้ของ Honda นะคะนี่มีไล่ฝ้าหลังมาให้ด้วย และสามารถยังเติม E85 ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ด้านหลังด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย แอบเห็นนะคะ เมื่อกี้มีกล้องหลังด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็กว้างอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะแตกต่างจาก ของ Toyota นะคะ Toyota จะให้ความกว้างด้านข้าง แต่ว่า Honda ให้เพิ่มไปมากกว่านั้นอีกนะคะ คือให้ความลึกไปด้วยนะคะ สามารถวางสัมภาระสิ่งของได้เพิ่มอีกมากมายเลย ด้านให้อะไรมาบ้าง ให้ ล้ออะไรนะคะ ให้มาเนี่ยคือยังไม่เคยแตะพื้นเลยนะ อาจจะมีฝุ่นนิดๆนะคะ เพราะว่าเป็นสภาพก่อนการบำรุงนะ ค่ะ ส่วนด้านบน หัวน็อตเดิมแท้ไหมเดิมแท้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ ฉนวนกันความร้อนด้านหลังนะคะ ยังไม่เปื่อยไม่ยุ่ยเลยนะคะ นี่ไม่มีขยับเลยนะ เดิมแท้จริงๆนะคะ ไม่มีการแกะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยเก่าเลยใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงมาให้อยู่แล้วนะคะ ครบคันเลย ส่วนหัวน็อตต่างๆก็ยังอยู่ครบหมดทุกจุดเลยนะคะ เนี่ย ไม่มีชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีโดนจิ้มมาอย่างของจริงของจังเลยนะเนี่ย สภาพเดิมมากๆเลยรับประกันโครงสร้างเช่นเดิมนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวเรานะคะจะไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเขาจะให้อะไรมาบ้างนะคะ ไปดูเลยค่ะค่ะ ภายในของ Civic FC คันนี้นะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ ก็จะเป็นสภาพเดิมสภาพสดๆก่อนการบำรุง เราเอามาให้รับชมวันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ทุกคนคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายขาวนะคะ ทุกคนไม่มียุบไม่มีย้วยเลย แต่ว่าอาจจะมีรอยนะคะ การขึ้นการลงหรือว่าการเสียดสีของกางเกงเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนแต่สถานภาพเบาะเดิมคือยังสวยยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ เพียงแค่รอการคาสปาให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ส่วนหนังนะคะ หุ้มพวงมาลัยไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยนะคะ ดูได้เลยนะคะว่าสวยมากๆนะคะ ทุกคนค่ะ หัวเกียร์นะคะ ก็หุ้มด้วยหนังนะคะ ไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยนะคะ ทุกคน อาจจะมีเพียงแค่ฝุ่นและสิ่งสกปรกนิดหน่อยนะคะ แต่รับรองว่าหลังจากจบคลิปนี้นะคะ เรามีการคาสปาให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ดูคลิปต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นระบบ Push Start แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แน่นอนนะคะว่าเขาเป็นตัวท็อปนะคะ ทุกคน 1.8 EL นะคะ ปี 2017 นะ ราคา 695,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 11,000 นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะคะ ซื้อสดก็คุ้มนะคะ ทุกคนค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ power multi function นะคะ ทุกคน ด้านซ้ายมือของนี้นะคะ ก็จะควบคุมเครื่องเล่นมัลติมีเดียหรือว่าหน้าจอนะ แล้วก็ส่วนฝั่งขวามือของนี้นะคะ ก็จะมีระบบนะคะ cruise control นะคะ ระบบล็อกความเร็วนะคะ โหถือว่าออปชันให้เยอะมากๆ ไมล์นี่อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ไมล์แค่100,000เท่านั้นเองนะคะ ไมล์113,585 กิโลเมตรนะคะ ประวัติศูนย์ครบเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพูดไปแล้วหาว่าไม่เชื่อนะคะ ว่าประวัติศูนย์ครบเนี่ยเรามีให้ดูเลยนะคะ ว่าตัวเนี้ยเป็นการเข้าศูนย์จริง ๆนะคะ การเข้าศูนย์เช็คระยะตามระยะทุกกำหนดเลยนะคะ ทุกคนค่ะไมล์แท้รับประกันเลย พูดไปจะหาว่าโกหกนะคะ ทุกคนค่ะประวัติศูนย์เราเข้าครบนะคะ นี่เข้าจริงด้วยนะคะ สามารถเช็คได้เลยนะคะ เข้าสู่ทุกระยะตามระยะที่กำหนดนะคะ ทุกคน แล้วก็ส่วนหน้าจอนะคะ ขนาดประมาณ 6 นิ้วนะคะ ทุกคนเป็นระบบสัมผัสหรือว่าทัชสกรีนนะคะ มาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะแอร์เนี่ยเป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลแล้วนะคะ ทุกคนนี่แล้วก็มีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังให้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแอร์นิดนึงนะคะ รองรับนะคะ FM AM ได้อยู่แล้วนะคะ USB สามารถรองรับได้ไหมรองรับได้นะคะทุกคน แต่มันต้องอยู่ข้างล่าง HDMI ก็รองรับได้นะคะ ทุกคนอาจจะหาไม่เจอแต่ขอบอกว่าอยู่ข้างล่างนะคะ นี่เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้น insert ให้ดูนะคะ ส่วนหน้าจอนะคะก็เป็นระบบ touch screen อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ตัวนี้รองรับนะคะ FM AM นะคะ แล้วก็มี HDMI นะคะ AUX ได้ด้วยนะคะ USB ด้านล่างนะคะทุกคน ส่วนเกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะคะ โหมดสปอร์ตนะเนี่ยด้านข้างที่สำคัญด้านข้างของนี้นะคะ มีระบบ Econ นะคะเนี่ยประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ส่วน เบรกมือนะคะก็จะเป็นระบบแบบปุ่มไฟฟ้าแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะสำหรับนะคะ Honda Civic FC คันนี้นะคะ มีระบบเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ทันสมัยมากๆเลยนะคะสำหรับเอาใจวัยรุ่นนะ ใครอยากได้คันนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะค่ะ ด้านข้างเนี่ยก็จะให้ดูเบาะก่อนเลยนะคะอันดับแรกเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะหนังอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะเนี่ยไม่มีรอยยุบเลย ไม่มีรอยย้วยด้วยลูบไปก็เนียนกริบเลยนะคะ อาจจะมีรอยย่นนิดหน่อยนะคะ ตามสภาพการใช้งานนะคะ แต่ว่าจะเป็นรอยเสียดสีของกางเกงนะคะ ทุกคนค่ะแต่สถานภาพเบาะเดิมเนี่ยคือเดิมแท้แล้วก็สวยเดิมจริง ๆ เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูเลยค่ะ ค่ะเบาะด้านหลังนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดิมนะคะ เบาะหนังสภาพดีมากๆเลยนะเนี่ยไม่มีรอยยุบเลยนะคะ ขนาดเป็นรถสภาพก่อนการบำรุงนะยังสวยขนาดนี้นะคะ รถคาสปาเสร็จจะสวยขนาดไหนนะคะ ก็ให้มาเลยที่พักแขนด้านหลังนะคะ วางแก้วน้ำ2ใบจุกๆไปเลยนะคะ ก็มีระบบ ISOFIX ให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ทุกคนมีเข็มขัดนิรภัยให้ครบนะคะ หมอนรองคอทุกอย่างครบครันหมดพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมานั่งให้ดูนะคะ สะดวกสบายไหม แน่นอนค่ะทุกคนค่ะเป็นเก๋งซีดานขนาดใหญ่ต้องสะดวกสบายอยู่แล้วนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ในเรื่องของออปชันนะคะ เรื่องของการขับขี่แล้วก็เรื่องของการบรรทุกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะแบบขนคนไปเยอะแค่ไหนก็คือสามารถนั่งได้สบายเลย จริงๆนะคะเนี่ยนั่งได้ประมาณ 3-4 คนเลยนะด้านหลังอ่ะเหมาะกับสำหรับใช้งานในช่วงปีใหม่มากสำหรับคันนี้นะคะ Honda Civic เนาะ ค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปดูนะคะ ห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ไปดูเลยค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะ ทุกคนค่ะก่อนที่จะมาดูห้องเครื่องนะ เบาะของ FC คันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะเบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะ เพราะว่าเขาเป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะทุกคนด้านหน้าเนี่ยก็จะเจอเลยนะคะ รอย marking นะคะ ต่างๆ ยังอยู่ครบเลยนะคะ สังเกตดูว่าเรารีวิวรถของเราทุกคันเนี่ยรถของเราต้องมีรอย marking จากศูนย์ทุกคันเลยนะคะเนี่ยรอย marking จุดต่างๆ ผ่านการตรวจสภาพจาก QC ของ Honda แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะ มั่นใจได้เลยว่าเป็นอุปกรณ์เดิมแท้จากโรงงานนะคะทุกคน ด้านนู้นกันบ้างดีกว่าค่ะ หัวน็อตมีการแกะมีการถอดไหมไม่มีนะคะ ทุกคนค่ะหัวน็อตแท้หัวน็อตเดิมเลยไม่มีขยับเลยนะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยเกาใดๆทั้งสิ้นนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวายังสภาพเดิมหมดเลยนะคะนี่ รูกลมต่างๆ ยังอยู่ครบนะคะ รูกลมหมดเลยนะคะนี่ เดิมแท้ของแท้จาก ศูนย์ Honda เลยคันด้านหน้าก็ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงสภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างเดิมแท้หมดเลยนะคะ คันนี้ก็จะให้ระบบ เบรก ABS เบรก ABS มาด้วยนะคะ ทุกคน ทุกคนคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมด้านบน FC คันนี้ของเราถึงไม่มีฉนวนกันความร้อนนะคะ ทุกคนคะแต่ว่าเราสามารถหามาใส่ให้ได้นะเนี่ยแต่ว่าให้ดูเลยสภาพเนี่ยไม่มีรอยตัดต่อใดๆเลยนะคะรอยฝากระโปรงยังอยู่เดิมหมดเลยนะคะเนี่ย รูกลมต่างๆยังอยู่ครบนะคะ ทุกคนไม่มีรอยชน ไม่มีรอยแบบโดนจิ้มหน้าจิ้มหลังไม่มีนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มความมั่นใจโดยการมีสติกเกอร์มาตรฐานมอกให้ด้วยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานหมดเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาสรุปโปรโมชั่นสำหรับ FC คันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจะไปสรุปโปรโมชั่นนะคะ ทุกคนคะแอบเห็นนิดนึงนะคะ ว่าภาษีของเราเนี่ยต่อให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภาษีพรบใช้งานได้ถึง 7 กันยา 2565 เลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงิน ต่อแล้วนะคะ ทุกคนคะค่ะ FC คันนี้นะคะเป็น Honda Civic นะคะ 1.8 นะคะ รุ่น EL ปี 2017 นะคะ เป็นตัว TOP นะคะ แล้วก็ไมล์เพียงแค่ 100,000 เท่านั้นเองนะคะ ไมล์น้อยมากๆ ราคาก็ถูกๆเลยค่ะ ราคาแค่ 695,000 นะคะ ผ่อนเพียงแค่ 11,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากได้ FC คันนี้ไปใช้งาน อยากได้ชุดแต่งสามารถบอกได้นะคะ เราจัดให้ได้นะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นรับส่วนลดสูงสุดถึง 20,000 บาทเลยนะคะ เรายังแถมนะคะ ประกันเกียร์ ECU 2 ปีหรือว่า 20,000 โลให้เลยแบบจุกๆนะคะ ใครอยากได้โปรโมชั่นนี้นะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รีบก่อนปีใหม่นี้นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ขอแจ้งข่าวนิดนึงนะคะว่า RegentHome Car เราเปิดทำการนะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะเวลาทำการถึง7โมงครึ่งถึง6โมงเย็นเลย ใครมาไม่ถูกโทรมาได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้นี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ วันนี้นี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ